คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับมีคลิปมาเสนอนะครับผมเป็นเกมหนึ่งของค่าย พี จี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอยู่กันครับ BetFlix One เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะครับ เครดิตผมมีอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผม มาลองซื้อ free spin กันดูดูเลยนะครับ นี่นะครับผม เจ็ดทีรู้เรื่องนะครับผม โอเครอบแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาแล้วนะครับผม คูณห้าเข้าไปนะครับ สามสิบคูณห้าเข้าไปนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบรับไปก่อนนะครับ ยังมีอีกหรือเปล่านะครับผม รอดูกันไปนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับคูณหกแล้วนะครับ อือหือสามสิบสองคูณหกนะครับผม รับไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทเองนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมซื้อต่อนะครับผม อ่ะมาแล้วนะครับ กดเริ่มไปเลยนะครับผม อ่าคูณสองมาก่อนแล้วนะครับ โอ้ยคูณสามแล้วนะครับ คูณสี่มาโอ้โห อ๋อได้แค่คูณสี่นะน่าจะน่าจะได้ประมาณนี้ก่อน ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทรับเงินไปก่อนนะครับผม อือหือเกลือมาอีกแล้ว อือหือยังไม่ได้นะ อ๋อก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับผม อือหือ ว่างเปล่านะครับ มะพร้าวมาแล้วนะครับมะพร้าวนะครับผม อือหือแปดสิบเอ็ดคูณหก สี่ร้อยแปดสิบหกบาทนะครับ มาแล้วนะครับคูณเจ็ดแล้วนะครับ คูณแปด คูณเก้ามาแล้วนะครับ อือหือหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทคูณเก้านะครับผม รับไปนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยังไม่จุกนะครับซื้อต่อนะครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาลุ้นกันดูเลยนะครับผม กดเริ่มกันไปเลย มาแล้วนะครับมะพร้าวมาก่อนเลยนะครับ คูณสามมาก่อนนะครับ คูณสี่มาแล้วนะครับ คูณสี่ไม่พอคูณห้ามาครับผม คูณหกครับผม คูณเจ็ดนะครับ โอ้โหคูณแปดนะครับผมท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยไม่ยังไม่หยุดว่ะ เฮ้ย คูณสิบนะครับ โอ้โหคูณสิบเอ็ดครับผม โอ้โหคูณสิบสองนะครับ สิบสามดูดิ โอ้โหคูณสิบสาม โอ้สามพันสี่สิบสองบาทรับไปเต็มๆนะครับ เหลืออีกหกทีนะครับผม พอได้ลุ้นกันอีกนิดหน่อยนะ นอกจากนั้นก็ยังไม่มีแล้วครับถือว่าซื้อครั้งนี้ได้กำไรแล้วนะครับ อีกหนึ่งทีนะครับผม หนึ่งทีมาอีกหรือเปล่านะครับมะพร้าวนะ โอเคเจ็ดสิบสองคูณสิบสี่น่าจะพันกว่านิดๆนะท่านผู้ชม อ่าพันกับแปดบาทนะครับ โอเคนะครับรับเงินไปเต็มๆนะครับผม สี่พันห้าสิบบาทนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาเล่นให้ดูใหม่นะครับผมกราบสวัสดีครับ